สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องราวดีๆที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังในวันนี้ก็คือเสียงเรียกร้องว่าทำยังไงถึงจะให้ ผังรายการเนี่ย นำเสนอให้ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้เตรียมตัวในการรับชมแต่ละวันครับวันนี้ผมถือโอกาสนำเอาผังรายการของ Top News ที วี มานำเสนอกับท่านผู้ชมปิดท้ายด้วยความในใจของคุณต๊อปวุฒินันท์ ที่จาก Nation ที วี มาช่อง Top News ที วี พร้อมกับคลิปที่คุณต๊อปบอกว่าเป็นคลิปอันประทับใจมากที่สุดในชีวิต ผังรายการ Top News แบบสมบูรณ์อย่างเป็นทางการเจอกันหนึ่งกุมภาพันธ์นี้พบกับคนข่าวตัวจริงที่คุณชื่นชอบพรามไทม์คุณกนกคู่คุณธีระตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเข้านอนพบกันเช้าข่าวเข้มค่ำเล่าข่าวข้นครับ คู่ขวัญที่คุณชื่นชอบคุณสถาพรคุณหมิวอุบลรัตน์ ฝ่าประเด็นโลกพาประเด็นร้อน การกลับมาพบกันของคุณอัญชลีและคุณสันติสุขมโรงศรีในข่าวเย็นข่าวเป็นข่าว คุณอัญชลีคุณวิทเยนในข่าวเที่ยงตรง ลึกจริงเศรษฐกิจ Top Biz Insight ช่วงบ่ายและขอชัดๆกับคุณต้นวรเทพทุกค่ำคืน เปิดเนตรกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาทุกบ่ายสี่โมงจันทร์ถึงศุกร์ คุณต๊อบวุฒินันท์ ประกบคุณหมิวอุบลรัตน์คุณอาร์มชนุตราข่าวมีคมเสาร์อาทิตย์และทัพผู้ประกาศข่าวทุกช่วงเวลา และที่สำคัญลายกนกยกสยามเวลาดีเวลาเดิม ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีวันอาทิตย์ห้ามพลาดครับ ติดตามข่าวสารจากเราได้จากทุกๆช่องทางกล่อง พี เอส ไอ InfoSet จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด และ YouTube พร้อมกับ Facebook คุณต๊อบวุฒินันท์ได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับการลาออกจาก Nation ที วี ไว้ด้วยว่า เราจากกันด้วยดี ก่อนออกผมได้ชี้แจงคุณอดิศักดิ์คุณอรัญญาและคุณฉาย ถึงเหตุผลสำคัญและได้ฝากแนวทางการดำเนินงานในส่วนที่ผมรับผิดชอบในหมวกอีกหนึ่งใบ นอกจากตำแหน่งผู้ประกาศข่าว หวังอย่างยิ่งว่าทั้งสามท่านจะเปิดโอกาสดีๆในวันข้างหน้าให้ผมเสมอ เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ ทุกวันนี้ผมยังอดไม่ได้ที่ต้องเข้าไปติดตามผลงานของทีมงานหน้าจอหลังจออยู่เสมอ ในเวลาที่ผมต้องคิดงานใหม่ๆ เรียนรู้กับคนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หลายคนในเนชั่นเข้าใจเรา อีกหลายคนที่เคยสนิทสนมทำเมิน นิ่ง ก็คิดว่าเราเปลี่ยนไป ที่ว่านั่นคือส่วนน้อยมาก แต่ทำไมเราถึงต้องแคร์ เมื่อเราคือเรา เราคือแฟนคลับ Nation Channel Nation ที วี จะอยู่ในใจเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ
เมื่อตอนเด็กๆเราถูกปลูกฝังเอาไว้ว่าให้เรารักพระมหากษัตริย์รักพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์คำถามคือทำไมจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเราศึกษาวิถีชีวิตการปฏิบัติต่างๆเราถึงได้ทราบว่าคุณูปการของแต่ละพระองค์นั้นล้วนมีมหาศาลครับสิ่งที่ผมประทับใจคือตั้งแต่ประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีก็คือในหลวงรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงพระราชทานที่ดินส่วนหนึ่งในกรุงเทพมหานครช่วงที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ให้ผมได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่ผมอยู่จนถึงทุกวันนี้จนกระทั่งเรื่อยมารัชกาลที่เก้าสิ่งที่ประทับใจมากนั่นก็คือท่านทรงให้สิทธิเสรีภาพชาวไทยนับถือศาสนาโดยไม่จำกัดไม่แบ่งแยกและที่สำคัญก็คือพระองค์ทรงสั่งให้แปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทยจากภาษาอาหรับซึ่งทำให้เราทุกคนได้ปฏิบัติตัวอย่างลึกซึ้งจนถึงปัจจุบันครับจนกระทั่งรัชกาลปัจจุบันก็คือรัชกาลที่สิบท่านก็ทรงสืบทอดตำนานนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและนี่คือสิ่งที่ผมต้องจารึกเอาไว้ในหัวใจเรารักพระเจ้าแผ่นดินครับ